พาไปดูอีกหนึ่งรัฐมนตรีป้ายแดงค่ะ คุณชัยวุฒิวันนี้ยังไม่ได้เข้ากระทรวงนะคะแต่ว่ามีนัดไปประชุมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่มาทำงานวันแรกประชุมกับพลเอกประวิตรเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ อ๋อ ครับ
พร้อมพูดถึงภาพรวมแล้วก็นโยบายในการทำงานด้วย
อืม
ซึ่งนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะ บอกว่าวันนี้ยังไม่เข้ากระทรวง เพราะว่าจะมาประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมครั้งที่ 1 ซึ่งก็ร่วมประชุมกับพลเอกประวิตรนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยก็อาจจะเข้ากระทรวงหากว่าประชุมแล้วเสร็จสิ้นนะคะ ซึ่งนายชัยวุฒิบอกว่ายืนยันนะคะว่าไม่รู้สึกหนักใจในประเด็นที่สังคมออนไลน์เนี่ยมีการจาบจ้วงสถาบัน รวมไปถึงการโจมตีการทำงานของรัฐบาล แล้วก็ระบุว่าทุกอย่างเนี่ยต้องค่อยๆแก้ปัญหากันไป แล้วก็หาทางออกร่วมกันทุกฝ่าย รวมไปถึงยังไม่ได้มีการพูดคุยว่าจะตั้งศูนย์มอนิเตอร์หรือว่าตั้งศูนย์ war room แต่อย่างใดด้วยนะคะ คราวนี้ก็เลยถามย้ำว่าจะต้องจับตาเป็นพิเศษไหมสำหรับผู้กระทำความผิดตามมาตรา 112 เรื่องนี้นายชัยวุฒิก็บอกว่าเท่าที่ทำอยู่เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว จากนี้ไปก็จะไปศาลต่อ อะไรที่เป็นอุปสรรคก็จะต้องแก้ไขกันต่อไปด้วยค่ะ
นะครับเราก็ค่อยแก้ปัญหาไปนะครับผมว่าทุกอย่างก็ มีทางออกทุกเรื่องถ้าเราค่อยๆหาทางออกร่วมกันทุกฝ่ายนะครับที่ทำอยู่เขาก็ทำดีอยู่แล้วนะครับก็มีกระบวนการที่ทำอยู่แล้วเท่าที่ผมทราบก็ไปได้ดีนะครับก็จะไปสานต่อแล้วก็ถ้ามีอะไรที่เป็นอุปสรรคก็จะคงจะต้องปรับแก้
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ